วัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
อันเนี้ยเป็นคลิปพิเศษ ซึ่งไม่มีในบ้านฟ้า เราจะมาไลฟ์กันในทาง YouTube เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะครับนะช่วยกันกด subscribe และกดติดตามด้วย และวันนี้ครับ มันมีโอกาสที่เราเดินทางมาที่โรงเรียนเนี่ยวัดน้อย โรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ที่แถวๆจังหวัดนครปฐมใกล้ๆกับอำเภอชัยศรี และโรงเรียนนี้นะเป็นโรงเรียนที่มีประวัติแล้วก็เรื่องราวหนาหูมาก โดยเฉพาะวงการในยูทูบเบอร์เนี่ย คนมาทำคอนเทนต์ คนมาทำคลิปที่นี่เยอะ กลางวันยังโดน กลางคืนยังโดน และนับภาษาอะไรกับเวลานี้ที่เราเริ่มทำรายการกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบๆ 4 ทุ่มแล้วนะฮะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือ จะได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอน เพราะว่าวันนี้มีงานอะไรนะ ที่ศาลา
อ๋อสวดให้พระพันปีหลวงค่ะ
ใช่ แล้วเขาก็มีการเลี้ยงอะไร
ค่ะ
จนจบไปแล้วนะครับ เราก็เลยมาอัดรายการกัน เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสำรวจบริเวณด้านในว่า 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเคยมาเมื่อสมัยที่ทำรายการผียุคแรก ๆ เลย คือบรรยากาศในช่วงวันนั้นน่ะเวลานั้นมันน่ากลัวมาก แต่ปัจจุบันตอนนี้เจริญหูเจริญตาเลย มองไปทางไหนก็มีแต่ไฟฟ้า
อืมอืม
ความน่ากลัวมันจะลดน้อยลงไปประมาณเกือบ 50% แต่ไม่เป็นไรครับนะ ต่อให้มีไฟฟ้าบรรยากาศข้างในจะน่ากลัวแค่ไหนเดี๋ยว
มันก็ยังหลอนอยู่นะ
ใช่เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับนะผมจะพาท่านผู้ชมตามไปดูนี้นะครับไปเรามายืนอยู่ตรงหน้าที่เป็นของโรงเรียนนะครับนะท่านผู้ชมเห็นไกลๆนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นกุฏิหลวงพ่อนะ
เออ ค่ะ อืม
หลวงพ่อท่านจำวัดอยู่ตรงนี้นะ
ยังอยู่ค่ะยังอยู่
ยังอยู่เมื่อเย็นที่ทีมงานเรามาเนี่ยก็ขออนุญาตทางหลวงพ่อแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลวงพ่อท่านก็เล่าให้ฟังนะว่าเมื่อก่อนน่ากลัว น้ำท่วม ไฟฟ้านี่ยังเข้าไม่ถึงเลย แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้คือเข้าถึงแล้วเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะเจออะไรบ้าง
อืม ใช่ ล่าสุดเราเคยมาช่วง3-4 ปีที่แล้วนะคะน้ำท่วมนะคะตรงนี้
โอ้ ครับ
แล้วก็หมวยเคยมายืนทำพิธีตรงหน้าศาลตรงเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
แล้วกลิ่นแรงมาก
เข้าไปดูก่อนเข้าไปดูก่อน
น่าจะแบบ smell back อะ
เป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์
นั่นแหละใช่ แต่ไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมกลิ่น
อันเนี้ย เดี๋ยวขออนุญาตดูพื้นด้วยนะ
ขอโทษนะคะเนี่ย
เป็นศาลเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
คือหมวยยืนอยู่ตรงเนี้ยหมวยได้กลิ่นใช่แต่หมวยไม่รู้เหมือนเขาแบบตอนนั้นอะที่หมวยมายืนสวดอะตรงเนี้ยเหมือนเขาไล่อะเหมือนเขาเอากลิ่นผลักดันเราออกอะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะ ถึงแม้ว่าจะมีหมาเห่าหมาหอนนะบรรยากาศณตรงเนี้ย มันก็เริ่มดู
ออกมาก่อนออกมาก่อน
เริ่มดูอึมครึมแล้ว
ฉันแน่นหน้าอกเหมือนรอบนั้นเลย
ทำไม
มันรอบนั้นอะฉันแน่นหน้าอกรอบนี้ก็แน่นหน้าอกอย่างเงี้ย
อ่ะไปถ้ารู้สึกไม่ดีก็ออก
รอบนั้นอะแน่นหน้าอกแล้วได้กลิ่นแต่เมื่อกี้แน่นหน้าอกแต่ไม่ได้กลิ่น
ไม่เป็นไร
ออกมาดีกว่าไม่ไม่
ไปทุกคนพี่หมวยเขาแน่นหน้าอกนะ
เออแน่นหน้าอกแน่นแน่นจริง โอ้ย
ขออนุญาตนะครับ ท่านผู้ชม
ขออนุญาตนะคะ อื้อหือ
จะเป็นช่องอัฐิที่ ไม่ได้มีการใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่า บางช่องก็ยังมีอยู่นะ
มีค่ะมี อันนี้อยู่เป็นครอบครัวเลยทุกคน
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
เสียงอะไรวะ
เสียงหมามันแปลก
ไม่ไม่ไม่
ๆเฮ้ย
เหมือนกลองไหม
เสียงกลองเพล เสียงกลองเพลที่แบบ ที่เขาตีอะตุง ตุง ผมไม่แน่ใจนะว่าท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็หมวยได้ยินเสียงเป็นกลองเพล เสียงกลองเพลชัดมาก ดังมาจากไหนอะ
ไม่รู้
พ่อเนี่ยกุฏิหลวงพ่อ
ฝั่งนู้นมันมีเมรุนะ
ไม่แน่ใจอ่ะ เพราะว่าเมนอ่ะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ แต่ไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นมีหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนดูได้ยินหรือเปล่า เฮ้ย
อะไรอยู่ข้างในอ่ะ เสียงเหมือนอยู่ข้างในอ่ะ
เอาไปดูก่อน ไปดูก่อน ไปดูก่อน เราต้อง save ไฟด้วยนะ
เออว่ะ มีแค่นี้นะ ขออนุญาตนะคะ
ทุกคนฮะ ตรงเนี้ย มันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งซึ่งมี คนเนี่ยมาผูกคอตาย แต่ผมจำไม่ได้นะครับ ทางทีมงานเราบอกว่าเป็นคุณครู นะครับ เป็นคุณครูที่มาผูกคอตายที่นี่ แต่ว่าข้อมูลเนี่ยผิดพลาดยังไงต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ เพราะว่าผมก็จำไม่ค่อยได้นะ10 กว่าปีแล้วอะที่มาที่เนี่ย นะครับไปเดี๋ยวเรารีบ
แต่อันนี้ขออธิบายก่อนนะคะ เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนเหรอ
เป็นโรงเรียน
ทรงไม่เหมือนโรงเรียนอะให้ทุกคนดู ดูเด็ก มันเป็นทรงแบบ
ใช่ มันเป็นทรงแบบแปลกๆ แต่จริงๆอะมันคือโรงเรียน เขาสร้างเป็นโรงเรียน ในสมัยอดีต
มันเป็นเหมือน มันทรงเหมือนเป็นบ้านทรงอิสลามอ่ะเป็นบ้านมากกว่า มันไม่เหมือนโรงเรียนอ่ะทุกคน
ไปครับทุกคนไป ส่องพื้นไว้ก่อนเพราะว่า น้ำมันท่วม
แต่นี้บอกก่อนนะคะว่าอยู่ในวัดนะ เนี่ยทรงมันเป็นเหมือนบ้านมากกว่าเหมือนคฤหาสน์หรือบ้านอะไรเงี้ย มัน ไม่น่าจะโรงเรียนอะ ขอโทษนะคะ คือหมวยเคยมาครั้งเนี้ยนะคะ ครั้งที่สอง ตอนนั้นมาคือน้ำท่วมด้านในค่ะทุกคน
ใช่ครับ ตอนนั้นมาคือ น้ำท่วมเยอะมาก ตอนนี้มันจะเป็นโคลน นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องรีบเดิน
ทีมงานบอกให้เราเดินไปทางซ้ายใช่ปะ
เดินทางซ้ายทุกคนฮะ ขออนุญาตรีบเดินนะ
โอ้ย
เราต้องเดินทางซ้ายเพราะว่า ตอนนี้มันเป็นโคลนที่แบบติดหนึบรองเท้าเลยแหละ
อ๋อเดินง่ายกว่าจริงๆด้วย เพราะว่าฝั่งขวานะคะ ถ้าเราเดินอะไปทางขวามันจะเหม็น
เนี่ยคือขยะแล้วแหละ น้ำมันท่วมแล้วก็ขยะ
เนี่ยเป็นรอยน้ำท่วมนะคะอุ้ยท่วมถึงพวกนี้เลยเหรอ
ใช่ท่วมคือท่วมเยอะเลยแหละ ท่วมเนี่ยนะท่วมขึ้นไปข้างบนเลย ทุกคนผมขออนุญาตให้ดูนะครับนี่ฮะ เมื่อก่อนจะไม่เป็นแบบนี้นะ เมื่อก่อนจะไม่เป็นแบบนี้
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหรอ
เมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมได้ยินเสียงซุบซิบอะไรบางอย่าง ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าท่านผู้ชมทางบ้านได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูบริเวณชั้น2กันเพราะตอนเนี้ยเราขึ้นมาเนี่ยก็คือชั้นกลางชั้น2แล้วก็จะมีชั้น3นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
ประตู อันนี้ก็อยู่ห้องข้างในนี่ไงมันมีของเล่นนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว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  มันเปิดได้ยังไงเดี๋ยวก่อนนะทุกคนแป๊บนึงนะ ส่องไฟฉายไปที่ประตูดิ เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้เห็นอะไรไหม
เฮ้ย ขอยืนอยู่ข้างๆเธอก่อนนะ
เดี๋ยวนะ คือประตูเนี่ยมันเปิดเองเว้ย
ไม่กลัว
มันเปิดได้ไงอ่ะ เธอระวังนะเว้ย
ไปดูดิเดินไปดู ลองไปดูดิไอ้เหี้ยลิ้นพันกันหมดแล้ว
มีใครอยู่ไหมครับ อุ้ยมันเปิดเองเลยท่านผู้ชม
เดินไปดูดิเดินไปดูดิ
คือมันเปิดเองเลยอ่ะมันเปิดแบบ มันเปิดเหมือนมีการต้อนรับอะไรบางอย่าง
ใช่ เหมือนมีการต้อนรับนะ
เหมือนมีการต้อนรับ
ขอยืนข้างๆเธอนะ รู้สึกกลัวตกใจอ่ะ มันเปิดได้ไงอ่ะ
ตรงนี้เมื่อก่อนเคยมีไม้นะครับนะแต่เราไม่สามารถที่จะเดินได้แล้วเมื่อก่อนจะมีไม้กระดานเป็นพื้น
ก่อนไหม ลองเช็คประตูก่อนไหม เนี่ยเหมือนเขาเปิดประตูอะไรสักอย่างอ่ะต้อนรับเหรอ
ไม่แน่ใจว่ะทุกคน
มันเปิดได้ไงอ่ะ
คือเหมือนเขาเปิดประตูต้อนรับเลยอะ
เออ
โหดูนะ ตอนนี้เราเข้ามาบริเวณด้านในตรงนี้แล้วนะ ซึ่งเมื่อก่อน นะครับ จะมีลักษณะเป็นรูปของผู้หญิงหรือผู้ชายนี่แหละที่อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็น่ากลัวด้วย แล้วก็ตรงเนี้ย
เป็นอาจารย์ใหญ่
แล้วตรงเนี้ยจะมีสองรูปที่เป็นเขาบอกว่าเป็นรูปผอ
อืมผอ
แต่ปัจจุบันก็คือ น่าจะแบบว่า กาลเวลาเนาะ
พี่มันจะยุบไหมอะพื้นอะ
ไม่ยุบ เนี่ยครับ เคยมีช่องหลายๆช่องมาถ่าย นะครับผม น่ากลัวกว่าทุกคนบรรยากาศก็ยัง
ยังน่ากลัวอยู่ยังวังเวงอยู่เนาะ
น่ากลัวอยู่ ป้าหมวยนะครับจะลองนั่งทำภารกิจดู
อืม เฮ้ย
ลองอัญเชิญดู
มีไฟแช็กด้วยอ่ะ เนี่ย
จุดได้ปะล่ะ
ไม่รู้ อุ้ย
จุดได้ด้วย อ่ะจุดไปก่อนอ่ะเดี๋ยวเธอนั่งตรงนี้นั่งยองๆไม่ต้องนั่งแบบ นั่งนี้เนี่ยมานั่งตรงนี้ตรงหน้ารูปเนี่ยตรงข้ามกับรูปเลย อ่ะโอเค แล้วก็ บอกอัญเชิญวิญญาณเลย
ตรงนี้เหรอ
เออนั่งหันหน้าไปทางนู้นไง
โอเค
เอออัญเชิญเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ จิ้งจก
ท่านผู้ชม
เขาตอบรับอะค่ะ
เขาถือนะเดี๋ยวเขาท่องเองก็ได้อ่ะ
โอเค
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออัญเชิญดวงวิญญาณผีเร่ร่อนท่านเจ้าที่เจ้าทางยายกะลาตากะลีและสัมภเวสีทุกตัวตน เฮ้ย
อะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นงู
เดี๋ยวไม่ใช่ ประตู
อะไรอ่ะ
มันปิดดังปั้งเลยทุกคน กล้องเห็นชัดเลยประตูมันปิดแบบ
ช่วงระหว่างที่เธอพูดว่าขอเชิญดวงวิญญาณน่ะ แล้วประตูปิดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
พี่มันมีอะไรปะวะ
ไม่เป็นไรเธออยู่ข้างหลังเธออยู่หลังฉัน
โอเค
เธออยู่หลังฉัน ทุกคนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว ให้หมวยอยู่ข้างหลังก่อนเพราะว่าเมื่อกี้นี้คือมันเป็นลักษณะแบบว่า
เออ
ประตูมันเด้งเองสองครั้งเลย เดี๋ยวถ้าใครไม่เห็นลองไปย้อนดูนะมันเด้งเองสองครั้งเลย แล้วตรงนี้มันเหมือนมีรองเท้าเด็กด้วยผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขา ไหว้อยู่ตอนนี้มันคืออะไร
มันคืออะไรวะพี่ ไม่กล้าเดินต่อเลยอ่ะ พี่ลอง
ไม่รู้ไม่
ไปเช็คประตูหน่อยดิ คืออะไรวะ
ลมก็ไม่มี
นั่นดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
ฉันเริ่มเสียวแล้วนะ
เสียงเหมือนมีคนเดินนะทุกคนนะ เสียงเหมือนมีคนเดิน แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร
ใช่ไหม
ดับเทียนก่อน
น้ำเหมือนเออดับเหมือนน้ำมันนานเลยอ่ะพี่
ดับเทียนก่อน ดับยากเว้ย
อืมดับยากใช่ไหม
อืม
แต่เหมือนมีเด็กมีอะไรด้วยนะ นี่เสียงคนเดิน
เสียงใครเดินวะ
ไม่รู้อ่ะเสียงเหมือนมีคนเดินเหรอพี่เอ็ม ใครเดิน ใครเดิน เสียวเดินตามหลังก่อนขอเดินตามหลังนะกลัว
เสียงเหมือนคนเดิน อ๋อเนี่ยกระเป๋านักเรียน แต่ห้องนี้น่าจะผุไม่กล้าเข้าไปว่ะ
ผูมากไหม
ถ้าตรงนี้พอเดินได้แต่ตรงนี้ตรงพื้นไม้เนี่ยน่าจะผุ มี นี่ไง ผีหัวขาดอะไรเนี่ยทุกคน มีการเขียน รูปภาพฝาผนังบนนี้ด้วยนะ
เออช่างเถอะมา
ป่ะทุกคน
เฮ้ยไปข้างบนฝั่งนู้นปะ
เฮ้ยเราต้องขึ้นฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูต่อไปนู้นไปนู้นไปนู้น
อืม
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูต่อบริเวณชั้น3นะครับนะเราไปดูก่อนว่าชั้น3มันมีอะไรบ้างนะครับเพราะว่าปัจจุบันตอนนี้มันไม่น่ากลัวแล้วดูตรงที่ว่า มันมีแสงไฟ รอบทิศทางเลย
แบตไอ้ถ่านจะหมดไฟฉาย ทำไมมันรู้สึกวังเวงจังวะ อืม
มันจะวังเวงกว่านี้ถ้าเกิดว่ามันมีป่ารกครึ้มเหมือนแต่ก่อน อันนี้มันพอขึ้นมาข้างบนมันดูโล่ง
เนาะมันแต่มันน่ากลัวนะ มัน
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่แบบว่า
อันนี้คือห้องอะไรอ่ะ
ไม่รู้คือบอกไม่ถูกนะครับเขาคือเรารู้แค่ว่า เรารู้แค่ว่าเขาสร้างเป็นโรงเรียนแต่บอกไม่ถูกว่า สร้างเป็นแบบว่าลักษณะแบบไหน ไป เดี๋ยวเราไปดูนู้นเสร็จปุ๊บเราลงเลย เนี่ยฮะตรงนี้มันก็ตันแล้วมันลงต่อไม่ได้แล้วมันไปไหนไม่ได้แล้วเพราะว่ามันตันทางมันตัน
ก็ตรงนี้เอาตรงนี้ใช่ไหมประวัติที่ว่าที่มีคุณครู
นู่น ตรงแถวๆนี้แหละ
ใช่ปะ
เนี่ยตรงบริเวณแถวๆต้นตรงไหนมันจะมีต้นไม้ต้นใหญ่ แต่ว่ามันไอ้นี่ เสียดายว่าบรรยากาศมันไม่อินเหมือนตอนเมื่อประมาณ10 กว่าปีที่แล้วบรรยากาศมันไม่อินมันไม่น่ากลัวตรงมันไม่น่ากลัวแต่แค่ว่ามันจะน่ากลัวตรงบริเวณ ห้องโถง
เหมือนมีอะไรปะ
ไม่รู้กันปะลงกัน ปะ นะครับทุกคน location นี้มันแคบมันไม่ได้ใหญ่เหมือนจะอุ้ยถ้าที่เนี่ยเมื่อก่อนน่ากลัวบอกเลย เมื่อก่อนน่ากลัวกว่านี้10 เท่า ทั้งน่ากลัวทั้งเข้าลำบากทั้งรก ทั้งมีแบบโอ้โหอะไรเยอะแยะไปหมดเลย แต่ข้างล่างอ่ะห้องผอ.ยังน่ากลัวอยู่
เนี่ยมันเป็นโรงเรียนมันไม่น่าเหมือนโรงเรียนน่ะ
ก็ไม่รู้เขาบอกมันเป็นโรงเรียนเก่า
เนาะ เออ อันนี้พูดถึงเฉยๆนะคะว่าแค่รู้สึกว่ามันไม่น่าเป็นเหมือนโรงเรียนแต่มันเป็นห้องเรียนนี่แหละ แต่มัน เหมือนเป็นบ้านพักมากกว่า ไปฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ กับฝั่งนี้ดีกว่า
ไปทุกคนเรา
หึ
นี่ไงเนี่ยห้องพักครูห้องพักครูเนี่ยดูดิมันคือโรงเรียนนะ
เอาก็
มันไม่ใช่ตึกธรรมดานะมันคือโรงเรียนและห้องนี้คือห้องพักครู ก็ไม่รู้เหมือนกันว่านักเรียนมีกี่คนแต่น่าจะไม่เยอะหรอกดูทรงแล้ว
หึ ใครเดินอ่ะ
ไม่มีไปเลยไปเลย อ่ะทุกคนเดี๋ยวเรา ลงไปปิดรายการกันด้านล่าง
อือฮึ
นะครับวันนี้เราได้เห็นอะไรแปลกๆมาพอสมควรนะครับนะส่วน location หน้า เดี๋ยวจะไปที่ไหนรอติดตามนะครับ
เดินระวังนะ ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบ ชึบชึบ เดินง่ายกว่า
มัน พอมันติดแล้วมันก็เหนอะเลยไปเลยเดินออกเลย
อืม
ไปทุกคนเหนอะเลย มันติดเท้า เดี๋ยวค่อยไปล้าง เนี่ยเมื่อก่อนนี้โอ้โหมืดนะทุกคน ทางเดินอะไรนี่มองไม่เห็นเลย
อืม
ป่านี่รกมากน้ำท่วมเดี๋ยวนี้มันเจริญหูเจริญตาไปหมดแล้วมันเลยทำให้บรรยากาศดูแบบ
มืดเลยแหละ
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เนาะ อ่ะโอเค ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยว วันนี้ เดี๋ยวผมขอตัวลาก่อน นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตามนะครับวันนี้ก็
ค่ะ
ขอตัวลากันเท่านี้ก่อนบ๊ายบายทุกคน